สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นคลิป Luna 888 คลิปที่ 321 นะวันนี้เรามาอัปเดตนะฮะแผนการฟอร์มทีมใหม่นะซึ่งแผนเดิมนะ LuncBurnArmy เนี่ยได้เสนอแล้ว node ผู้ตรวจสอบหรือชุมชนเนี่ยคว่ำแผนเพราะว่า ไม่พอใจกับการเอาซาลันดาหรือโทเบียนเนี่ยเข้ามาอยู่ในแผน อีกข้อหนึ่งก็คือนะเหมือนจะไม่เห็นด้วยกับการนำเอาแผนของดันแคนนะกับแผนของอาจารย์คิมนะฮะมาใส่ไว้ในแผนด้วยอันนี้ก็เป็นปัญหานะฮะการฟอร์มทีมอยู่พอสมควร เพราะว่า แผนบางแผนเนี่ยมันทับซ้อนกัน หมายความว่าLuncBurnArmy เนี่ยไปเอาแผนของอาจารย์คิมก็คือ AI Chain เนี่ยนะฮะมากล่าวถึงนะฮะในแผนของตัวเองด้วย แล้วก็ไปเอาแผนของดันแคนซึ่งเป็นแผนการ peg เนี่ยเอามากล่าวไว้ในแผนตัวเองด้วยนะฉะนั้น อันนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าการฟอร์มทีมของ LuncBurnArmy เนี่ยจะประสบความสำเร็จหรือไม่นะ แต่วันนี้เองเนี่ยตัวดันแคนเองซึ่งเป็นเจ้าของแผนในการ repeg เนี่ยก็ออกมา ทวิตความในใจอยู่หลายข้อนะเท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยเขาก็ทวิตอันนึงนะที่ค่อนข้างสำคัญ คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ Binance ผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะพูดเรื่องนี้ทำไมแต่จริงๆมันสืบเนื่องมาจากนะมันสืบเนื่องมาจากการที่เขาเข้าไปอยู่ในทีมของคือไปรับรู้นะโปรเจกต์งานของ Layer 1 Q1 นะเราก็ทำให้ไปรู้ อะไรบางอย่าง ในนั้นนะซึ่งเราก็เอามาพูดโจ่งแจ้งไม่ได้นะขนาดตัว TR เองเนี่ยเอาสัญญาลับมาเปิดเผยนะก็ยังกลายเป็นปัญหาต้องถูกยุบหายตายจากไป แต่วันนี้เองเนี่ยการฟอร์มทีมเนี่ยถามว่า จะไปได้ด้วยดีหรือไม่เนี่ยเท่าที่ผมอ่านนะฮะ ในตัวการอภิปรายนะตัวฟอร์มทีมครั้งนี้เนี่ยก็มีทั้งเห็นด้วยและ ไม่เห็นด้วยนะเป็นครึ่งๆนะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่จะตัดสินว่าการฟอร์มทีมของLuncBurnArmy เนี่ยจะสำเร็จหรือไม่นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะวันนี้ก็มีข่าวสำคัญเขาพูดถึงว่า บิตคอยเนี่ยนะจะเป็นเครื่องมือประกันเสรีภาพนะส่วน CBDC เนี่ยจะเป็นเครื่องมือของการควบคุม อันนี้ มันก็เป็นข่าวที่รู้กันอยู่แล้วว่าตัว สหภาพยุโรปเองนะสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีความสนใจที่จะทำ CBDC ขึ้นมาซึ่งเป็นสกุลเงินดิจิตอล ก็บางรัฐเนี่ยเริ่มมีการเสนอสร้าง CBDC ที่ peg ด้วยทองคำแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข่าว สิ่งที่ผมพูดทั้งหมดทั้งมวลนี้มีแหล่งที่มานะ อีกอันนึงก็เป็นข้อความสำคัญนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยในทางยุโรปก็ดีในทางสหรัฐอเมริกาก็ดีเนี่ยนะพยายามแบนบิตคอยนะแบนคริปโต แต่ในอีกทางหนึ่งเนี่ยก็เปิดรับนะเปิดรับโดยเฉพาะฮ่องกงฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมองว่าไอ้กฎระเบียบที่ปราบปรามตรงนี้เนี่ยอันนี้มันก็เป็นข้อความนะ เขาบอกว่าจีนเนี่ยนะเสนอปรับแผนต่างๆเกี่ยวกับบล็อกเชนซึ่งจะเป็นการขยาย การเข้าถึงนะในตลาดเอเชียเนี่ยในขณะเดียวกันเนี่ยก็ทางสหรัฐอเมริกาเองกับยุโรปเนี่ยก็ดำเนินการปราบปรามบริษัทต่างๆเนี่ยซึ่งบริษัทต่างๆเนี่ยนะฮะก็จะวิ่งเข้าหาฮ่องกงนะ ถือว่าเป็นทำเลนะที่จะต้อนรับสำหรับการเติบโตของ Exchange และคริปโตอันนี้ก็ถือว่า ผมมองว่าวิกฤตเป็นโอกาสนะถือว่าจีนตะครุบครั้งนี้เนี่ยนะอาจจะเป็นผล แต่ว่าในมุมมองเดียวกันในยุโรปเองกับสหรัฐอเมริกาเองก็ต้องแบนนะเพราะว่าถ้าจีนทำนะอีกฝั่งหนึ่งก็ต้องแบนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า เหตุที่จีนทำเนี่ยเพราะว่าจีนเองจะใช้ บล็อกเชนเนี่ยในการชำระเงินนะเปโตหยวนเปโตนะซึ่งเราก็เห็นแล้วนะอีกอันนึงก็อย่างที่บอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยชุมชนมันกำลัง ไม่รู้จะเลือกไปทางไหนเพราะว่าทีมที่มันถูกฟอร์มขึ้นมาเนี่ย มันไม่ค่อย perfect สักเท่าไหร่นะ เสร็จแล้วเนี่ยวันนี้เองเนี่ยมันก็มีโปรเจกต์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาอย่างที่ผมบอกฮะ ว่าถ้า Luna Sea เนี่ยในระบบนิเวศเนี่ยมีธนาคารหลายๆธนาคารเนี่ยไม่เฉพาะเพียง Terraport อย่างเดียวนะ Terraport DeFi เนี่ยอาจจะมี Luna DeFi มีอะไร DeFi เกิดขึ้นมาเยอะๆเนี่ยมันจะเป็นผลดีอย่างมาก เพราะคุณเห็นไหมฮะว่า อาทิตย์เดียวนะ การเติบโตของ DeFi นี่ถือว่า ประมาณ 30-40% พอสมควร ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันมีหลายๆเจ้าเข้ามามันก็จะดึงดูดนะให้คนเนี่ยซื้อ Luna แล้วก็มา stake ซื้อ Luna ก็มา stake เนี่ยแหละคือสิ่งที่ดี ฉะนั้นเนี่ยถ้าโปรเจกต์ Terraport เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยมันจะเกิด DeFi หลายๆตัวก็คือ node ผู้ตรวจสอบนั่นแหละนะฮะเข้ามาทำเพราะว่าอย่าลืมนะฮะว่าไอ้ Terraport DeFi เนี่ยมันเกิดจาก Terra Vista หรือ Lex YZ นะซึ่งเป็นคนที่ทำโปรเจกต์นี้นะแต่มันก็อาจจะมีโครงการอื่นๆเกิดขึ้นนะอันนี้ก็เป็นกลุ่ม Bridge นะซึ่งเป็นกลุ่มที่ กำลังจับมือกันอย่างเหนียวแน่นอีกอันนึงก็เป็นเรื่องการเสนอแผนเราไปดูแผนนะฮะวันอันนี้ก็เป็น Twitter ทางการของ Terra Classic Office อันนี้เป็นแผนที่จะมีการเสนออันนี้ก็เป็นช่วงอภิปรายนะซึ่งเท่าที่อ่านดูทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันก็เหมือนเอาง่ายๆเลยพวกนะบรรดา dev ต่างๆทั้งหมดเนี้ย ที่เข้ามาอยู่ในแผนเนี้ยมันเหมือนแม่บ้านนะ วันนี้เสียงผมอาจจะ อื้อๆนิดนึงนะเป็นหวัดนะฮะก็ยังไม่หายดีสำหรับหวัดผมนะ เพราะอากาศยังไม่ค่อยดีนะแต่ก็จะพยายามที่จะพูดให้ชัดเจนนะฮะก็จริงๆพวก dev พวกนี้เนี่ยบรรดา dev ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นเพียงแค่แม่บ้านนะเท่าที่ดูเพราะว่าชุมชนเนี่ยเหมือนจะบีบนะไม่รู้ คือเหมือนคล้ายๆว่าไอ้ตอนแรกฟอร์มทีมขึ้นมาละ พอฟอร์มทีมขึ้นมาแล้วตัวโทเบียนเองไม่รับฟังความคิดเห็นของชุมชนเลยนะ พอส่งเข้าโหวตเกิดอะไรฮะ เกิดการ วีโต้เกิดการโหวต no ขึ้น เหมือนชุมชนเนี่ยต้องการให้เอาแผนแยกแผนนะของอาจารย์คิมซึ่ง AI Chain ซึ่งจะได้รับทุนจาก Binance เนี่ยประมาณ 5 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กับแผนการ peg เนี่ยแยกออกจาก Q2 คือแยกออกไปเลย เราจะเห็นได้จากบทสนทนาบางบทเนี่ยที่บอกว่าเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยข้อเสนอนี่ดีมากเมื่อเอาแผนของไอ้ดันแคนเนี่ยกับ AI เนี่ยออกนะ ออกแปลว่าหลายๆคนเนี่ยต้องการให้เอาออกแต่บางคนก็ยังไม่พอใจกับบรรดา dev ต่างๆนะ ยังมีความกระฟัดกระเฟียดนะแล้วก็ตอบโต้กันอยู่โดยเฉพาะเจ้านี้ก็มองว่าการฟอร์มทีมของ Luna Burn Army เนี่ยยังไม่โอเคสักเท่าที่ควรนะเพราะว่ายังเพิกเฉยกับ All Node อยู่เรื่องpower vote ที่มากเกินไปนะอันนี้ก็ว่ากันไปเท่าที่ดูเนี่ยมันก็มี 50-50% เพราะเท่าที่ดูเนี่ยจากการทวิตนะLunaBurnArmy นะเจ้านี้นะฮะแล้วก็มีเจ้าอื่นๆหลายเจ้าเนี่ยก็เหมือนจะสนับสนุนแผนนี้ในการที่จะให้ บรรดา dev เนี่ยทำงานส่งนะทำงานส่งไม่ทำงานส่งคุณก็มาเบิกเงินไม่ได้เหมือนทำก่อนจ่ายเงินทีหลัง อีกอันนึงก็ Terra นะฮะ Terra Casino เนี่ยซึ่งเป็นตัวหนึ่งนะเป็นโปรเจกต์ตัวหนึ่งที่เกิดอยู่ใน Terra Classic นะก็มีการเผา เราจะสังเกตเห็นการเผาเนี่ยมันจะพอๆกันกับ Terraport นะ คุณดูนะไอ้นี่ก็14ล้านใช่ไหม อันนี้ก็14ล้านอีกเจ้าหนึ่งก็ประมาณ10ล้านบวกกันก็100อันนั้นมันเป็นเผาใน chain เนี่ยเผาใน chain ก็84ล้าน รวมๆกันเนี่ยถ้า2โปรเจกต์นี้เผา ช่วยกันเผาเนี่ยมันก็จะดีขึ้น ฉะนั้นเนี่ยอนาคตเราอาจจะเห็นพวก DeFi ต่างๆเนี่ยนะฮะเข้ามาอยู่ใน chain Terra Classic เพิ่มขึ้นนะอันนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีอันนี้ผมก็ชอบนะ คือจริงๆเนี่ยบางคนอาจจะไม่รู้ว่าการโคจรของระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยหรือระบบเนี้ยมันโคจรในลักษณะแบบนี้นะเราจะคิดว่ามันจะหมุนอยู่ที่เดิมใช่ไหมแต่จริงๆมันไม่ได้หมุนอยู่ที่เดิมนะมันวิ่งไปข้างหน้า อีกอันนึงก็เป็นข่าวของอัยการเกาหลีใต้นะซึ่งตอนนี้เนี่ยอัยการเกาหลีใต้เนี่ยกำลังติดตามทรัพย์สินนะของโดอยู่อันนี้ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรแต่ในมุมกลับกลายเป็นว่าพอมีเรื่องนี้เนี่ย นะตัวลูน่า2กลับดีดขึ้นมานะพอมีข่าวนี้ปั๊บลูน่า2ดีดขึ้นมาเลยเหมือนจะประกาศเอกราชจากโดยังไงก็ไม่รู้นะ อีกอันนึงก็เป็นข่าวของ XEC นะ กราฟของ XEC ตอนนี้ก็เป็นลักษณะชายธงแล้วนะ จะลากยาวนะออกข้างไปเรื่อยๆนะจนกว่าตลาดจะกลับมาก็อาจจะดีดกลับมาในลักษณะนี้นะ ถ้าดูนี่ก็คือ wave 1นะเนี่ย wave 1 1 2นะก็ทำ wave 1 2เหมือนลูน่าเลยนะ อีกอันนึงก็เป็นการพูดถึงนะว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้ตลาดเงิน fiat เนี่ยมันก็เริ่มมีความกังวลต่อเสถียรภาพไอ้เงินเฟ้อต่างๆแล้วก็การขึ้นอะไรพวกนี้ทุกคนเนี่ยก็กระโดดหนีเข้ามาในตลาดคริปโตมากขึ้นนะ บางคนก็ตลาดเข้าไปที่ตลาดทองคำคือหาจุดที่ว่าป้องกัน ความเสี่ยงหรือหลุมหลบภัยเพราะว่าหุ้นตอนนี้นี่ก็เสี่ยงอยู่พอสมควร ฉะนั้นแล้วเนี่ย นะฮะสถาบันการเงินหรือผู้บริหารสินทรัพย์โดยเฉพาะ BlackRock ก็ดีอะไรนี่ก็เริ่มหันมาเข้ามาในบิตคอยน์มากขึ้นเพราะมันซื้อง่ายขายคล่องนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นการซื้อแล้วสามารถถือครองทรัพย์สินได้แต่ซื้อทองเนี่ยเราต้องฝากเก็บเอาไว้ก่อนเพราะว่าทองคำมันขนมากองไว้ที่บ้านเราไม่ได้ อีกอันนึงก็เป็นประเทศต่างๆที่ต้องการชำระเงินด้วยคริปโตหรือบิตคอยน์นะอันนี้ก็ว่ากันไปนะแต่สิ่งที่เรารอคอยอยู่ในการเติบโตอีก 96% เนี่ย ก็คืออะไรฮะคือตลาดฮ่องกงนะเราก็ดูกันยาวๆนะอีกอันนึงก็เป็นปริมาณการขึ้นดอกเบี้ยก็พฤษภานี้ก็น่าจะประมาณ 0.25% นะตามที่เขาคาดการเอาไว้ วันนี้พรุ่งนี้นะอย่าลืมนะฮะยื่นภาษีกันด้วยนะพรุ่งนี้เป็นการยื่นภาษีออนไลน์ซึ่งผมเองยื่นไปตั้งแต่มกราแล้วฮะแล้วก็เสียภาษีเรียบร้อยนะ เสียภาษีเรียบร้อยอีกอันนึงก็เป็นพูดถึงข่าวลือว่าผู้ว่าการเจ้านี้จะเข้าร่วมกับระบบธนาคารฟลอริดาอันนี้ก็ว่ากันไปนะคนที่สนับสนุนแต่มีข่าวอยู่อันนึงที่น่าสะพรึง เขาบอกว่าลูกชายของจอร์จโซรอสเนี่ยเข้าไปเยือนทำเนียบขาวนะ เข้าไปพบไบเดนเนี่ยหลายครั้งนะตั้งแต่รับตำแหน่งเข้าไปทำอะไรนะฮะอันนี้พ่อมดทางการเงินอันนี้ก็พูดถึง อีกอันหนึ่งก็บอกว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฮ่องกงกล่าวว่าประเทศจะมุ่งหน้าไปสู่กฎระเบียบที่เหมาะสมและส่งเสริมนะเว็บ3นะ อีกอันหนึ่งก็มีรัฐเท็กซัสนะเตรียมเสนอร่างกฎหมายนะใช้สกุลเงิน CBDC ที่หนุนด้วยก็คือเป๊กด้วยทองคำ นะโดยมั่นใจว่าจะเริ่มใช้ภายในวันที่1กันยายนอันนี้ก็เป็นรัฐ เท่าที่เห็นข่าวนะก็ถือว่าเป็นรัฐแรกแต่จริงๆรัฐบาลกลางจะทำอยู่แล้วแต่ไม่น่าจะเป๊กด้วยทองคำหรอกก็น่าจะ เป็นการทดแทนเหมือนคล้ายๆว่า เงิน fiat มี100นะCBDC มี1มันก็จะลดได้100ต่อ1ใช่ไหมฮะถือว่าปริมาณ เงินเฟ้อก็จะลดลงเยอะเลยฉะนั้น มี100เนี่ยคุณไปแลกได้แค่1อันนี้ก็เป็นวิธีการหรือกลวิธีของตัวอเมริกาวันนี้ก็เป็นการอัปเดตข่าวรวมๆให้ฟังสำหรับวันนี้นะฮะ อาจจะรำคาญเสียงผมสักนิดนึงก็ขออภัยด้วยสวัสดีครับ